ตอนนี้บรรยากาศนา <ces> ่ากลัวมากเลยครับอุ้ยอุยอุยเกิดอะไรขึนครับได้ยินเสียงเดินนะครับเสียงเดินที่ได้ยินนี้ได้ยินจากตรงไหนคะเสียงมาจากเท้าผมเนี่ยผมเดินเอง <ST aa' 2> เป็นจุดเดียวกับที่เจนสัมผสัสได้ห้องนั้นเสียงเดินที่คุณได้ยินเป็นเพราะห้องนี้ <ส genau S 1> เป็นทางผ่านของดวงวิญ,ญญาณน,นั่นเอง ไม่ใช่สัมพงสัมผัสอะไรแล้วครับเสียงผมนี่แหละ,ะผมขอเปิดไฟทําใจก่อนแล้วกันนะครับเราอยู่ตรงนั้นมาพักหนึ่งละครับทางซ้ายมือของเรามีหุ่นตั้งอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับเดินไปตรงนั้นครับครับผมเดินเข้าไปตรงที่หุ่นตั้งอยู่ไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อยฮะนั่งเป็นเพื่อนเลยแหรอครับ ขอให้ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับดูเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมดึงหัวเลยด้วยโอ้โอโออยังดีบอกว่านะวันนี้ไม่อยู่เป็นเพื่อนอ,อยู่เป็นเพื่อนนะครับนะฮะวันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนดึงหุ่นตัวนั้นเข้ามาเรากอดเลยครับ ถึงไม่ได้ครับคุณจอรนครับหัวหัวลุดไปเลยเออผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยต้องมีชีวิตแน่นอนเลยครับแน่ใจนะว่าความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้คิดไปเองผมมั่นใจได้เลยว่าผมคิดไปเองแน่นอนออุย,อย,อยเดินไปตรงนั้นครับคุณมาเดินเองไหมครับ กนวะยืนตรงนั้นนะฮะแล้วตะโกนเรียกดวงวิญญาณเรียกนะครับดวงวิญญาณครับท้าทายกว่านี้ท้าทายกว่านี้ดวงวิญญาณครับท้าทายกว่านี้ดวงวิญญาณท้าทายกว่านี้ดวงวิญญาอ้าทายกว่านี้อ้าทายกว่านี้ท้าทายกว่านี้ดวงวิญญาณแม้จะตะโกนอย่างสั่นเครือ แต่ก็ขอชื่นชมในความกล,าล้าเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ในความมืดแล้วหลังจากที่ตะโกนท้าทายดวงวิญญาณที่อยู่ในนั้นเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับกดขี้ครับเดินมาตรงเวนกลางห้องครับเดินไปกลางห้องนะครับมองลงใต้วางขาตัวเองนะครับมองใต้วางขาความเชื่อโบราณเขาเชื่อว่าจะได้เห็นสิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่ควรเห็นก็ได้ เริ่มต้องตัดสินใจอย่างหนักแล้วล่ะครับกับพิธีกรรมมองลอดใต้วางขาในห้องทางผ่านวิญญาณครับตั้งจิตให้มั่นนะครับอุ้ยอุ้ยเกิดอ,อะไรขึ้นเกิดอ,อะไรขึ้นเห็นอะไรฮะเห็นเตาผิงครับฉันเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งยองๆอ,อยู่ตรงจุดตรงตรงผ้าสีขาว,ขาวมุมมุมขวามือสีขาวที่ไหนครับสีแดงครับตรงจุดนั้นเอง ที่คุณเจเห็นวิญญาณหญิงสาวนั่งอยู่ครับค่อยๆเดินเข้าไปตรงไหนครับค่อยๆเดินนะครับอันนี้ค่อยไปไหมครับตอนนี้ที่อยากรู้มากๆเลยเนี่ยคือรู้สึกไงบ้างครับอ่ารู้สึกเหมือนมีกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นอะไรครับครับอ่าน่าจะเป็นกลิ่นเหม็นเหมือนหมูเน่าครับใครกินหมูแถวนี้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นกลิ่นตด ของใครผมก็ไม่รู้นะครับที่เราให้ไปนั่งตรงนั้นเนี่ยคุณเจนบอกว่ามีผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ตรงมุมนั้นกูรู้แล้วใครตดอีผีผู้หญิงนี่เอง <S <S อยู่ไหนวะโอเคครับผมว่าผมพอดีกว่าครับไม่ไหวนะครับจะแอบอยู่นนี้แล้วกันสิกันแล้วนะครับเราจะให้ทีมงานเข้าไปรับนะครับ <S <S ยินดีด้วยนะครับ ที่สามารถผ่านช่วงเวลาอันแสนหฤโหดของบ้านร้างหลังนี้ไปได้และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมได้สัปดาหนะ์หน้า